เป็นให้เจ้าวัดแย่งไว้ไม่มูหลายปานใดนี่วะ
หลายอยู่ได้ขนาด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
นี่ถ้าเขามาถามเฮาอ่ะ เป็นหลวงพ่อวัดหลวงพ่อกฐินคนหลายบ่ เขาจะว่าหลายก็หลายอยู่แต่ว่าน้อยก็น้อยอยู่ เท่าไหร่ล่ะนี่ประมาณเท่าไหร่หลวงพ่อ ที่เห็นเห็นนี่มีแต่สามคนเท่านั้นวะ เป็นพอใดแต่ผู้หญิงกับผู้ชายกระเทยผู้หนึ่งวะ
ผู้ใด
ฮะเอาเดี๋ยว
ผมถวาย
อะไรไม่ลูกหลานเลย
ไปว่างก็น่าจะได้คนละ ลูกน้องเก็บได้
สายพระคตสิ
จ้ะ
โอ
ให้ม่สองแล้วก็ได้สิ่ง
ไม่สองได้เส้นนึง
เอานี่ค่ะเพิ่มไปนิดนึงเด้อ
สางเชลเลอร์เอสล่ะ
เอาเลย เอาเอาเอาโคตรนั้นทับ
สร้างเพิ่นนั่นแหล้ว
สร้างผู้ค้า
เออ เข้ามาเข้านี่เข้าเมยเขาเข้าก่อนไว้เข้าเถ่า มาข้าวนี่มาทำบุญให้ยายเต่า ครบรอบ วันตายของยายเต่า มือเอิญ ทำบุญครบรอบ โยมพี่เต๋า
ครับ
เออนี่คมคำสอยมันคือเคยเฮ็ดทุกปีนั่น ยายปานมัน มันว่าจะเฮ็ดปีนี้เป็นปีสุดท้ายเฮ็ดใหญ่นะ
ครับ
แต่ต่อไปมันก็คงจะเฮ็ดตามประสีภาษามัน สามปีนะจะเฮ็ด ครูบาอาจารย์นิมนต์หลวงลุงมาท่าน แนวท่านลุงมาได้บ่เออ อ่ะกูก็จะอดสามาแล้ววะ <laughs> แต่ละมือน่ะโธ่จะแขกมันมาจากไหนก็บ่ฮู้ แต่มือเช้าน่ะบ่หลายปานใดมือเช้าเนี่ย วันอาทิตย์แต่บ่บ่หลายเพราะมันกฐินผู้ก่อนอยู่ไกล เออแล้วกฐินขั้นมื้อเดียวนี่ช่วงกฐินเออไข่อยู่ แตกกระจายกัน ขั้นบ่มีช่วงกฐินพ่อน่ะมาฮอดจากบุตรศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามเพชรบูรณ์พิษณุโลก โอ้ สงสัยเขาสิมากราบพระผู้ก่อน พอกราบพระผู้ก่อนเช่นนี้ก็นี่แหละเรื่อง Facebook นี่แหละมันไป
ครับผมครับ
ตัว Facebook ของเฮาที่ออกไปนี่แหละมันไป
ครับ
โอ้ Facebook ตัวนี้ดัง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  กระจายไปมากพอสมควรเลย
ครับผม
ว่าเลยเขาจะมากราบพระผู้ก่อนเขาจะมากราบหลวงพ่ออิฐก้อนบาทนี่เออคือมาหันก้อนมาที่ก็ลงมาจากหันแค่ผู้เฒ่าก็มาจากหันแต่เศร้าเราไป เออมาจากโคราชมาตั้งแต่ เที่ยงคืนพุ่นเราไป เออ มาตักบาตร บนหน้าพวกคุณแม่เนอะ อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกอย่าไปทะเลาะกัน ยึดแนวแถวปฏิปทาของคุณแม่ใหญ่ของเฮานะคุณแม่ชีแก้วนั่นนะ คุณยาของเฮาพาปฏิบัติจังไดเพิ่นอยู่ด้วยความสันโดษเพิ่นอยู่ด้วยความจังได ใหญ่ชี้ใหญ่น่อง สมัยเพิ่นเป็นนมก็เฮากับพ่อได้เห็นในการเพิ่นเป็นเป็นอยู่ของเพิ่น บ่แม่นสิตอนเพิ่นแก่ตอนเพิ่นแก่น่ะเพิ่นปล่อยเพิ่นว่างแล้ว เมื่อเพิ่นปล่อยเพิ่นว่างแล้ว มันก็อีกแนวนึง เอ่อ สมัยเพิ่น เป็นหน่อยเป็นนมเนี่ยเพิ่นก็ว่างตัวอีกแบบนึง เฮาก็ยึดแนวแถวปฏิปทาเพิ่นสมัยเพิ่นเป็นนมน่ะเพิ่นแนะนำเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นแนะนำสั่งสอนเพิ่นพาเฮ็ดจังไดพาเดินจงกรมภาวนาจังได เฮาก็พา หมู่พาเพื่อนเดินตามแนวแถวนั่นแหละ แต่ถึงเรื่องเรื่องทางโลกเขาจะไปหามุ่งหาหวังมากมาย เออถึงจะได้ ร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังไปในบุญวาสนาบารมีของเฮาภพนี้ชาตินี้มันก็จะพ่อพันปานนี้แหละ ได้พ่อปานนี้ก็น่าว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วล่ะ เออแต่ว่าคือ เอ่อภาวนาของเฮาน่ะเออ อันนั้นน่ะสำคัญ การว่าเฮาจิตใจของเฮาหมดจดหมดจดจากกิเลสแล้วก็บ่ว่ากันก็จบแล้ว เป็นอเสขะแล้วผู้บ่ต้องศึกษา แต่ว่ายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยเฮาจะไปมุ่งหวังทางโลก จนเกินไป อย่าไปมุ่งหวังลาภหวังยศเกินไปพ่ออยู่พ่อเป็นพ่อไปพ่อใส่พ่อซอย พอได้อยู่ได้ชั้นตามอัตภาพมันก็พอแล้ว สมัยก่อนคุณแม่เพิ่นอยู่แบบใด ถึงจะไปอยู่แบบเพิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยึดแนวแถวปฏิปทาของเพิ่นจักหาหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี บ่แม่นสิถิ่มมัดเอาเป็นเมชี่สมัยใหม่ เออเมชี่สมัยใหม่เมชี่ เอ่อคบกับขู่กับคนทั้งแพ้ทั้งขอทั้งเลี่ยทั้งไล่ เอ่ออยากได้เงิน เอ่อมาเพื่อดูแล วัดว่าศาสนา อันนั้นเฮาต้องคิดให้ดีเด้ เออคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นสอนจังไดอันนี้คุณแม่เพิ่นก็สอนให้เฮาได้ ใส่หูของเฮาพ่อแห้งคือกันรู้สึกคือกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เฮาต้องสำนึก ไว้ในจิตในใจนะตั้งอกตั้งใจภาวนาสรุปแล้วหาทางพ้นทุกข์ ในวัฏสงสาร หลวงพ่อยังบอกเด้ หลวงพ่อว่าผู้ใดก็ตามหาเงินหาทอง เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขขนาดใดก็ตาม เงินค้ำทรัพย์สมบัติเท่านั้นน่ะส่งเฮาโรงหดโรงพยาบาลเท่านั้นน่ะ เออออกมาแล้วก็ส่งเขาไปอีกส่งไปหลายเทื่อแต่หลายที่เอาไปมาไปตายในโรงพยาบาล เงินส่งคนถึงโรงพยาบาลส่งเศรษฐีส่ง เออคหบดีส่งโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาล พอตายจากโรงพยาบาลมาในลูกหลานมาเนี่ยถึงจะดีปานใดที่ยกย่องปานใด เอออีนั่นบักนี่ อีเท่ามักด่าง ดีปานใดลูกหลานว่านั่นก็หามศพเข้ามา ใส่หีบใส่โลง บำเพ็ญกุศล พอบำเพ็ญกุศลเสร็จเรียบร้อยก็หามไปสู่เมรุ ส่งส่งใส่เมรุ พอส่งใส่เมรุแล้วก็นั่นไปว่างดอกไม้จันทร์เอ้ยอีปูอียาอีตายยาอีป่าอีลุงเอ้ย เอ้พี่ป่านาอาเลย เอ้ ได้ทำมายังไว้ก็ให้อโหสิกรรมให้ ผมเด้อให้ข้าพเจ้าเด้อ ผู้ขาก็ให้อโหสิกรรมให้กับท่านคือกันขอให้ท่านไปดีเด้อ เออเป็นสุขเป็นสุขเด้อสุคติเด้อให้ไปในทางที่ดีเด้อ ผู้ขาอโหสิให้กับท่านขอให้ท่านอโหสิกับให้กับข้าพเจ้า ถึงจะหักปานใดก็หอดหันว่าไปบ่มีผู้ใดสิกระโดดเข้าไปใน ในเมรุน้ำหมดไป บาให้เขาก็ไฟต่ำละบาดเนี่ย ไฟเผาขึ้นมา บาดเนี่ยก็วิญญาณของเฮาใจของเฮาน่ะไปตามลำพังละบาดเนี่ยอัตหิอัตโนนาโถละบาดเนี่ย ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโลสิยาน คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของเฮา นี่แหละ คันว่าเฮาเฮ็ดดี เออสร้างที่ใจเป็นกุศลกุศลนั่นแหละเป็นเพื่อนสอง ที่พาเฮาไปสู่สุคติไปสู่ความสุขความเจริญ เออบุญกุศลที่พาไป พาไปพานำอะไรได้บาดเนี่ย เออ บุญกุศลจะเพื่อนสองเฮี้ยงกันกับดวงวิญญาณละบัดเนี่ย ใครๆว่าดวงวิญญาณเนี่ยมีเงินมันไว้ในกระเป๋าของเขาไป เออสิไปซื้อหยัง สิไปประเทศใด เออคันสิไปประเทศอเมริกาอังกฤษ เขามีเงินบ่ คันเขาบ่มีเงิน เออไปบ่ได้แล้วไปได้แต่ประเทศเขมรประเทศลาวเท่านี้แหละ พอบ่มีเงินเด้ เออคันเขาได้ประเทศคันมีเงิน เต็มกระเป๋าแล้วก็โอ้ยบ่แม่นกับแม่นบ่แม่นกระเป๋าส่งกระเป๋าเสื้อนะ กระเป๋าเจมบอนบักไงอีกต่างหากเพชรนิ่นกินหนาอยู่หั่น ใส่ปันได้มันที่ไปใส่อะไรหมดในจักรวาลเนี่ย เพอเผลอยังซื้อเครื่องบินอีกได้อีกต่างหากเพราะเหตุใด เพราะเขามีเงินเด้ จะไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีบ่ข้าวนี่คือเขาจะไปเกิดเป็น เอ่อลูกผู้ใด เขาจะเรียนหนังสือบ่คือเขาจะบอกออกบวชชีวิตนานี่ เขาไปเลือกเกิดได้เพราะเหตุใดเพราะเขามีบุญเด้ คันหากว่าเขาบ่มีบุญเนี่ยนะ เออคันว่าผลมีบุญอีหลีเพิ่งพุ่นแล้วบาดนี่ พระโสดาสกทาอนาคาอรหันต์ ไปเกิดสวรรค์ชั้นพรหมไปเลยจนสึกเข้าสู่นิพพานพุ่นแล้วนั่นคือผลเป็นผู้มีบุญนักซักใหญ่อีหลี เอออันนั้นคือเป็นผู้บำเพ็ญพ่อตัว เฮากันบ่พ่อตัวก็เอา เออไปเกิดเป็นมนุษย์ก็นับว่าดีแล้วแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นับว่าดีแล้ว ถ้าว่าเฮาเฮ็ดชั่วบาดนี้เฮ็ดบ่ดีกรรมชั่วให้ผลบาดนี้ กรรมชั่วจำกรรมชั่วที่เป็นเพื่อนสอง เออ อยู่ในกระเป๋าของเฮาแล้วบาดนี้กรรมชั่วนี่ นรกหลุมใดบาดนี่ผ้าไปเลยได้บาดเนี่ยพอเฮ็ดชั่วเด้ เออคือกันกับเข้าไปตีไปขาค้นเขาเนี่ย เออตำรวจก็มาล็อกแขนเข้าเขาคุกเลยแล้วบาดเนี่ย เฮาบ่จะเข้าบ่จะเข้าบ่จะเข้าได้จังได๋ตัวเองเฮ็ดชั่ว กำลังสู้เขาบ่ได้เด้ เออผลในส่วนเขาก็จับยัดเขาคุก เออแล้ว คุก เออเมืองอุดรบ่คือคุกข้องเปรมบ่คือคุก เออไอ้หยัง เออที่มันคุกใหญ่คุกน้อยมันมีมัดนั่นน่ะ อันนี้คือคนทำบาป เวจีมหานรก เออหน้ารกไม่ตั้งสิบหกหลุมใหญ่ เออ หลักอีกอย่างนั้นหลุมน้อยอีก ออกจากนั้นก็มาเกิดเป็นเปรตอีก มาเกิดเป็นสัตว์ที่ได้ฉานอีกหมูหมากาไก่อีกสร้างมาง่วงควายเป็นไปทั้งหมดนะวิญญาณของเฮาพอเหตุกรรมซัว เพราะนั้นความซัวอย่าเหตุจะเลยดีกว่าเหตุความซัวลงไปแล้ว ความซัวให้ผลตนเองนั่นละจะเดือดร้อนให้สร้างแต่บุญกุศลเอาไว้ เพราะนั้นพวกเข้านะ บวชมาเป็นชีนะว่าเป็นผู้มีบุญแล้ว ให้ประกอบคุณงามความดีให้ตั้งตนไว้ชอบสิ่งเห็นสิ่งใดที่มันบอดีอย่าเหตุอย่าทำ อย่าพูดให้สิ่งที่มันบอดี ให้แนวถือยึดแนวแถวของคุณแม่คุณยาของเฮาพาดำเนิน นี่น่ะจะมีแต่ความสุขความเจริญ คุณยาของเฮาเนี่ยอยู่แบบสันโดษได้อยู่แบบง่ายๆว่าได้ วิ่งเต้นกระโดดค้นคว้าอย่างมากมายอยู่แบบชี้ เออว่าจำเป็นบ่ออกจากวัดอีกต่างหากภาวนา อยู่ในวัด บำเพ็ญอยู่ในวัดปัดกวาดทำความสะอาด อยู่ในวัดแต่พวกเข้านับว่าโชคดีมากๆ เพราะเหตุใดน้ำก็สะดวก ไฟก็มี อาหารการบริโภคก็บ่ถึงกับขาดตกบกพร่องพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ก็เบิ่งกระดูกกระแลอยู่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือกัน เเขาก็หูจัก ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงเขานะ ครูบาอาจารย์ในท้องที่นี่ก็เบิ่งอยู่ดูแลอยู่ นั่นให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาล่ะหลวงพ่อว่านะผมมีแนวอื่นที่จะดียิ่งกว่าเพราะ ชีวิตนักพจน์นักบวชกับภาวนาเท่านั้น แต่หลวงพ่อเนี่ยนับมือเฒ่าไปหนา นานๆจะได้มาจังซี่ล่ะ เออมาก็คือหอดศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ แต่ว่าโสสีมาได้เนี่ยตั้งอกตั้งท่าตั้งทางจนพอแห้งไม่ค่อยมาได้ มันสิสูไปได้สักน้ำมันยังคิดว่านะ เออ มันมือเฒ่าไปหนาเดี๋ยวนี้ย่างย่างขึ้นกุฏิกัน <laughs> ตะกอนเนี่ยย่างโอ้ยไว้ไว้ไว้
ครับ
เออมันเนิ่นเด้อ
ครับ
เออเดี๋ยวโอ้ตาตาตาทางกุฏิกูมันสร้างไก่ปะนี่แต่บัดนี้วะ ปีกายมหาปีนี่หูจักคักคนออกไป
หมายข้าวหูจักผู้ค้าหูจัก
เออ
ตูเฮอนี่เอฟเตอร์เธอนึงเธอเองเธอนึง
เออ
เอฟเดียวตูฮาจะอาปะเอฟเดียว
วันนี้เขาก็เลยเสนอตามไม่จริงเขาก็เอารถกอล์ฟมาให้หน่อยรถกอล์ฟ เอารถกอล์ฟมาให้สองตัว เอาละกี่ขันขี่มันมันปัญหามันตามมากเลยคือบางที่ก็ตายบ้างบางที่มดแบตบ้าง บาดในเมื่อวานก่อนเขาเสนออีกหลวงพ่อท่าน ที่ถวายหลวงพ่อรถกอล์ฟหลวงพ่อจะว่าจะไหนเออคันรถใหม่ๆใครอยู่เอารถเก่ามาให้เฮาโอ้ยรำคาญกับมันไว้วะ ประมาณสี่แสนเสนอรถกอล์ฟ นั่งได้สองคนโซเฟอร์กับกับเฮาเออก็ดีขึ้นกันนะวะอย่างนี้เฮาต้องได้นั่งรถกอล์ฟแน่ๆแล้วลูกหลานเลยวะ เฮาคือที่ย่างขึ้นบ่ไหวแต่ต่อไป
ครับ
กันเฮาบ่ตายง่ายแน่ๆเฮาก็ได้นั่งรถกอล์ฟวะ เออเว้นเสียแต่เฮาจะมัดล่มนะเอออีกแนวนึงวะ แต่ในเฮายางขึ้นมาเฮาก็ยังหักหักและเหนื่อยแล้ววะ แต่นี่ลาดตระเวนวัดเนี่ยตะกอนยางเด้ยางเป็นการออกกำลังกายไปไปยางไปนั่งเบิ้งไปไป คู่เมื่อโอ้ยนั่งรถรถเก๋งหน่อยออกไป เออนั่งรถเก๋งหน่อยลาดตระเวนมันไป เออเบิ่งมุมนั่นเบิ่งมุมนี่ในวัดมันไป พอในวัดเทคอนกรีตหมดเลย
ครับผมครับ
เทคอนกรีตกับประเทศนาเลยเทขนาด หาเส้นเจ็ดเส้นนี่แหละ เทประมาณสองเมตร ถนนฟุ้งฟิ่งไปวัดแล้ววันไปการคนโมโหจักในหลงทิศหลงทางแล้ววันไป เอาละมั่งไว้เอาหลายไปหลายไปนาเป็นลูกหลานเลยให้ได้บุญในหลายเนอะลูกหลานเนอะ เจริญเจริญในถ้ำเนอะเอากราบซะเดี๋ยวผู้ข้าจะไปละ